สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสตังอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวตังอ่ะจะพาทุกคนไปดูรถคันนี้นะคะ ที่อยู่ด้านหน้าของตังเลยเป็นรถที่แบบตังคิดว่าแบบหลายคนอ่ะผู้หญิงคงชอบ คันนี้นะคะเป็น Suzuki Ciaz ค่ะ 1.2 GL นะคะ ปี 2017 ค่ะ เป็นปีใหม่อยู่เลยทุกคน เป็นสีเทาดำนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในไปพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวเราดูข้างนอกก่อนนะคะ ข้างนอกนะคะ ไฟนะคะจะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ 4 ชั้น ตรงนี้นะคะจะเป็นโลโก้ของ Suzuki ติดอยู่ข้างตรงกลางเลยนะคะ ก็คือแบบว่าข้างหน้าของเราคือแบบสวยมากกินขาดมากเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นล้อจะเป็นล้อแม็กแบบเดิมๆเลยนะคะ ก็คือแบบเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ เป็นแม็กจากโรงงานเลยนะคะ ขอบ 15 ค่ะ ไฟเลี้ยวตรงนี้จะติดอยู่ข้างรถนะคะ ส่วนกระจกตรงนี้สามารถปรับแบบไฟฟ้าได้เลยนะคะ ด้านนอกก็คือแบบว่าสวยแบบเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูข้างหลังบ้างว่าแบบดูข้างหน้าเป็นยังไงข้างหลังก็คือแบบสวยอย่างนั้นอะก็คือสวยไม่แพ้ด้านหน้านะคะ ข้างหลังนะคะก็คือแบบตัวโลโก้ Suzuki ตรงนี้กับตรงนี้ค่ะ ก็คือแบบเป็นโครเมียมหมดเลยนะคะ ไฟท้ายก็คือแบบสวยมากเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะสามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูว่าข้างหลังกว้างแค่ไหนนะ ข้างหลังคือแบบกว้างจริงๆค่ะทุกคนคือแบบใส่ของได้เยอะมากพอๆกับรถเก๋งซีดานทั่วไปเลย แต่ตัวนี้ก็คือแบบว่าเป็น Suzuki แบบ Eco Car นะคะ ก็คือประหยัดน้ำมันมากๆเลย แล้วสีเนี้ยคือใครได้ไปคือสวยมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในด้วยนะคะ ไปดูข้างในกัน ข้างในสามารถกดเปิดจากกุญแจรีโมทได้เลยนะคะ ตัวนี้นะทุกคนจะเป็นแบบเกียร์ธรรมดานะคะ แต่ว่าข้างในฟังก์ชันก็คือแบบไม่ต่างจากเกียร์ออโต้เลยนะคะ ก็จะกดสตาร์ทจากกุญแจนะคะ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ดูนะคะ ก็คือแบบเหยียบเบรกแล้วก็ใส่กุญแจสตาร์ทได้เลยนะคะ แล้วก็ข้างในนะคะ แผงตรงนี้ก็คือแบบ ยังใหม่อยู่เลยทุกคนภายในก็คือใหม่มาก เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบเกียร์ธรรมดานะคะเราไปดูข้างใน ข้างในก็คือแบบถ้ากดเปิดนะทุกคนแบบกดตรงเนี้ยแล้วเปิดอะใส่แก้วได้ด้วยนะ2อันอะแล้วก็ตรงนี้นะคะ แผงตรงเนี้ยก็คือแบบฟังก์ชันครบมากเลย สามารถแบบฟังเพลง ฟังวิทยุ ฟัง FM เสียบสาย USB ตรงนี้ก็ได้นะคะเนี่ย แล้วก็สาย AUX ตรงนี้อีกก็ได้นะ สามารถแบบใส่แผ่น CD ไปข้างในได้ด้วย แล้วก็แอร์นะคะ สามารถแบบปรับได้4ระดับเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบแผงควบคุมแอร์นะคะ ส่วนแอร์แบ็กนะคะ จะมี 1 คู่ข้างหน้านะคะ ด้านคนขับ1คู่นะคะ แล้วก็ด้านคนขับ 1 แล้วก็คนนั่ง1อะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบไฟฉุกเฉิน แล้วก็แอร์ตรงนี้ก็คือแบบเย็นเจี๊ยบเลยทุกคน เดี๋ยวพามาดูไมค์ก่อน ไมค์คือแบบว่า รุ่นปี 17อะทุกคนขับแค่แบบ 7,000 เอ้ย ขอโทษค่ะ 69,838 กิโลแค่นั้น ไม่ได้เยอะนะ แล้วก็แบบว่าข้างในคือแบบสวยหรูหรูหรามากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างหลังนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกัน ข้างหลังมันกว้างพอๆกับแบบ เก๋งซีดานเลยอะแต่ว่ามันแบบกว้างมากแล้วตรงเนี้ยสามารถเปิดได้ด้วยนะ เนี่ย แล้วก็ใส่แก้วได้อีก2ใบ คนที่แบบว่านั่งข้างหลังอะก็คือ เนี่ยใส่แก้วได้ตรงเนี้ย แล้วก็ตรงเนี้ยยังมีช่องให้ใส่แบบเอกสารหรือว่าอะไรนะคะ แล้วก็ข้างๆตรงนั้นอ่ะก็ยังแบบสามารถใส่ขวดน้ำมาใส่ของได้อีก คือแบบตรงนี้คือกว้างมากเลยนะคะ แล้วแบบนั่งสบายมากเลยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะ พาไปดูราคากัน แล้วก็ไปเปิดราคากันดีกว่า ว่าแบบว่าถ้าใครที่อยากได้อะราคานี้คือแบบทุกคนจับต้องได้แน่นอนนะคะ ราคานี้อยู่ที่ 359,000 บาท ถ้าทุกคนดูคลิปนี้นะ ลดไปอีก 20,000 บาทค่ะ แค่บอกทุกคนว่าดูคลิปนี้นะ ลดเหลือประมาณ 339,000 บาทค่ะทุกคน ส่วนใครที่แบบว่าอยากจะออกรถติดขัดปัญหาด้านไหนด้านอะไรสามารถติดต่อสอบถามได้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็คือแบบว่าเรายินดีที่จะตอบทุกคำถามค่ะ ส่วนคนไหนที่แบบว่า ทำอาชีพอิสระขายของออนไลน์ เป็นแม่ค้าเป็นแบบวินมอไซค์อยากมีรถขับ แล้วก็แบบผ่อนสบายค่ะ แนะนำรถคันนี้เลยแล้วทุกอาชีพนะคะ ก็คือแบบสามารถออกรถได้นะคะ กับที่นี่เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราขอลาไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวรถคันอื่นให้ดูอีกเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ